โอ้มาแล้ว เดี๋ยวเข้ามาอีกเดี๋ยวเข้ามาอีก มีคนมาแอบมอง มาดูกล้องด้วยครับ หนึ่งยิ้มด้วยหนึ่งสอง โอ้สองสาว สองสาวน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รายงานตัวก่อนรายงานตัวก่อนรายงานตัวก่อน นี่ชื่ออะไร นะครับรายงานตัว โอ้วัยรุ่นนะ วัยรุ่นก่อนกลับนะมา เอ้นี่บอกครับ รุ่นมาเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า อย่าเพิ่งเข้า โอ้สาวน้อยมาจากไหนเนาะเนี่ย ใส่เสื้อชมพูเลย นับตังครับ มาจากไหนครับ
มาจากบ้าน
ฮะ
มาจากบ้าน
มาถ่ายเซลฟี่กับลุงเอ็มหน่อยเรามา เอาปิดประตูไว้หน่อยปิดประตูไว้หน่อย แอดมินถ่ายบ่อยแล้วแอดมินมาถ่ายบ่อยแล้วมาถ่ายมาแล้ว มุมนี้มุมนี้มา โอ้แอดแนนไม่เห็นนานเลย
สวัสดีค่ะ
อ๋อมารับแอดเปรี้ยว
ใช่ค่ะ
แอดเปรี้ยวลาเนาะเห็นว่าลากลับบ้าน
ฝนตกหนัก
ธุระ โอ้
พี่รับตังจะกลับแล้วนะ
มินไปด้วยไหมเนี่ย มินไปด้วยไหม
ไม่ไป
ไม่ไป คิดถึงพี่นับตังไหม
เด็กน้อยเล่นกันนะ บ้านเดียวกันนะครับนี่มะนาวด้วยกัน
ข้างบ้านกันบ้านติดกัน
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะฮะก็จบภารกิจนะครับจบภารกิจ อาทิตย์นี้นะครับจำปาดงวังปู่ปาริจิต ก็กำลังเดินทางกลับนะฮะเดินทางกลับก็ฝาก FC นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ ก็วันนี้นะก็เป็นวันดีนะครับวันนี้ พวกเรานะครับ นำทีมโดยลุงช่างนะแล้วก็คุณแม่วันธนาแล้วก็ FC ผู้หลัก ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะวันนี้เราก็ รับพระนะครับรับพระองค์ใหญ่เลยนะครับพระพุทธรูป ตั้งไว้ที่ทุ่งนานะครับ เพื่อเป็น เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับผม สำหรับพวกเราเนาะคนไทยเราชาวพุทธนะฮะ ก็จะมีพระพุทธรูปนะฮะไว้กราบไหว้ ก็ยกเป็นที่เรียบร้อยนะครับยกเป็นที่เรียบร้อยก็อนุโมทนาสาธุบุญนะครับอนุโมทนาสาธุบุญ กับทุกๆท่านนะครับวันนี้ ก็ร่วมด้วยช่วยกันร่วมแรงแข่งขันนะครับ ยกพระอย่างสวยงามเลยนะครับสวยมากนะขึ้นไปตั้งแล้วนะครับสวยสง่าเลยนะสวยสง่างามมาก บรรยากาศระหว่างทางนะคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะครับ เอาถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์นะขอคนละ1ไลค์ เพื่อ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ก็อบอุ่นนะครับอบอุ่นเสมอนะที่ได้มานะครับ อบอุ่นทุกครั้งที่ได้มาจำปาดงนะครับ พวกเราอยู่กันแบบครอบครัวนะอยู่กันแบบครอบครัวสำหรับดราม่านะครับดราม่าก็ปล่อยผ่านไปนะครับ ปล่อยผ่านไปเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ให้เวลากับมันนะครับสำหรับดราม่านะดราม่า ก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับ ลุงช่างป้าสวนผักนะครับลุงช่างป้าสวนผักตลอดไปนะครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะเรื่องที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านไปโดยเร็ววันนะโดยเร็ววัน ก็รอดูรออัปเดตนะครับการพัฒนาพื้นที่ ตรงนั้นอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นพื้นที่กำลังพัฒนานะครับ จิโก้เนาะจิโก้ก็มานะวันนี้ก็คึกคักนะคึกคักเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งนะ จำปาดงหลังจาก เงียบเหงาไปนิดหน่อยนะ ก็ไม่ถึงว่าถึงขั้นเงียบเหงานะก็อยู่กันแบบเมาะๆแมะๆนะฮะ ช่วงก่อนหน้านี้ก็อยู่สวนะอยู่สว อันนี้ก็มีวัยรุ่นเริ่มกลับมาแล้วนะจิกงจิโกผมก็มาประจำอยู่แล้วนะผมเสาร์อาทิตย์นะฮะ เอาลมด้วยช่วยกันนะ ร่วมด้วยช่วยกันขอบคุณทุกกำลังใจนะครับจาก FC ทุกท่านนะครับ ฝนก็ตกนะตกทั้งวันเลยวันนี้ ตกเบิดเมื่อ พ่อพี่น้อง ไปไหนมาไหนก็พกร่มด้วยนะครับผมพกร่มด้วยสำหรับใครที่กำลังเดินทางก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า วันศุกร์เจอกันแน่นอน โอ้ แมคโครทำอะไรเนาะ อ๋อมีงานขุดลอกมั้ง เป็นบรรยากาศนะฮะสองข้างทางนะฮะ โอเคนะครับประมาณนี้นะ เรามีภาพน่ารักน่ารักนะภาพน่ารักน่ารักจาก จ่าเอ็มแล้วก็สองสาวนะโหสองสาวมารุมเลยนะ สองสาวมารุมมาตุ้มนะฮะ <coughs> น่ารักสดใสวัยทีน ไปดูกันนะผมไปดูกันนะครับ
ส่งกำลังใจไปให้ลุงพล คนบ้านโกกอก บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลสู่เด้อ FC ทั่วแดน แฟนๆหลายร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอมาเติมแห่งใจ ลุงพลป้าแตน สายทานน้ำใจหลั่งไหลมาด้วยมิตรไมตรี ลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดีศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย เชื่อในความฮักโอบอ้อมอารีสุภาพกายใจ รอยยิ้มที่ลุงมอบให้ขอบคุณจากใจ มิตรรักแฟนเพลง ทำความดี บางทีบ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหูเด้อลุงพลคนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจส่งความฮักแพงสู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคน ให้กำลังใจ ทุกเพิ่นว่าบ่ดี มีจังว่าพี่น้อง ลุงป้าจังว่าหลานนั้น ละนานวลนา ส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อ ส่งกำลังใจไปให้ลุงพล คนบ้านโกกอก บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลสู่เด้อ FC ทั่วแดน แฟนๆหลายร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอมาเติมแห่งใจ ลุงพลป้าแตน สายทานน้ำใจหลั่งไหลมาด้วยมิตรไมตรี ลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดีศักดิ์ศรี ลูกผู้ชายเชื่อในความฮักอบอ้อมอารีสุภาพกายใจ รอยยิ้มที่ลุงมอบให้ขอบคุณจากใจ มิตรรักแฟนเพลงทำความดี บางทีบ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหูเด้อลุงพล คนหัวใจแกล่ง สายบุญนำผ้าโฮมฮักหัวใจ ส่งความฮักแพง สู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคน ให้กำลังใจ ทุกเพิ่นว่าบ่ดี มีจังว่าพี่น้อง ลุงป้าจังว่าลานนั้น ละนานวลนาส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อ ทำความดี บางที